เอาเลยครับผมมาสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Kakarot วันนี้ 13 มกราคม ปี 2023 นะเป็นวันที่ DLC ของบาดักภาค Z เนี่ยถูกปล่อยมาในเกมนี้ก็ผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วราคาเต็ม 500 บาทเรียกได้ว่า แพงไหม คือถ้าเป็นราคาเต็มก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะของภาคโกฮังอนาคตก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ต้องมาลองเล่นดูว่า มันจะคุ้มหรือเปล่านะผมหวังแค่ฉาก cutscene สวยๆแล้วก็แบบ อะไรทำนองเนี่ยครับเพราะเกมนี้ไม่ได้ขายเรื่อง gameplay อะไรอยู่แล้วอ่ะมันก็ gameplay ก็รูปแบบเดิมๆแต่ว่าที่เราอยากเห็นก็คือฉาก cutscene ที่แบบให้มันเหมือนกับตอนโกฮังอ่ะอยากเห็นแบบสวยๆเหมือนเราได้กลับไปดูใหม่อะไรเงี้ยเหมือนเป็นการ recap เรื่องราวในเวลาเดียวกันนะผมก็ไม่ได้ดูผมก็จำภาคบาดักไม่ค่อยได้ด้วยมันนานแล้วไงก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับผมไป เรามาเริ่ม เล่นเลยดีกว่า ใจจริงเนี่ยผมแอบหวังให้มันเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะ นี่มาแล้วฮะ เปิดมาก็เปิดด้วยการ เสียงร้องของโกคู
惑星ベジータに今
ขนาดนี้ณดาวเคราะห์เบต้า
一人の男の子が産声を上げ。
เด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น โกคูนั่นเอง
Kakarot？
Kakarot
これか、バダクの息子
นี่เหรอลูกชายของบาดักนะ
ああ、やはり下級戦士の子供でな。潜在能力が全く低い。これじゃ
เด็กนักรบชั้นต่ำสินะ ศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ต่ำจริงๆ อย่างนี้ก็ต้องส่งไปที่ดาวเคราะห์ชายแดนที่ใดที่หนึ่งละสิ
どこかの閉所惑星に送り込むしかないだろうな。うん、そうだ。
คงจะเป็นอย่างนั้น โกคูนั่นเอง ไหนขอเห็นหน้าตาหน่อยดิ นี่โกคูตอนเด็ก ลูกชายของบาดัก Kakarot
泣き声だけは一番大きいな。
มีแค่เสียงร้องเท่านั้นแหละที่ดังกว่าคนอื่น
ところで
ว่าแต่ว่า
バーダックはどうしている
บาดักเป็นยังไงบ้างนะ
ん？ああ、奴なら別のギア組に行ってるよ。ここを立って随分
หมอนั่นไปลุกลานดาวอื่นอยู่นะ ออกเดินทางไปนานแล้ว น่าจะเสร็จงานได้แล้วนี่
そろそろ仕事が終わる頃だと思うが。
ไปบุกดาวกับเพื่อนๆของเขานะครับอีกประมาณ4คน ทีมบาดักนั่นเอง มาแล้ว มาเป็นตี้เลย โคตรเท่ มาได้เวลาไปบุกดาวเอาดาวไปขาย อาชีพของชาวไซย่า คุณนึกว่ากองทัพกินิว4คน5คน รวมบาดักด้วยฮะ ตรงกลางนั่นคือบาดักแน่นอนหัวหน้าทีมของเรา ชาวในดาวก็มาบินดูกันว่านั่นคืออะไร เปิดตัวเนี่ย cutscene อย่างเงี้ยผมที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอดูคือมันสวยยังไงผมชอบ cutscene ของเกม Kakarot มากแหละ
ここか、今回の狙いは。
ที่นี่เหรอเป้าหมายในครั้งนี้ เอาละ ยืน act กันเป็นพร้อมหน้าพร้อมตา
おめえら準備はいいな。
พวกแกเตรียมพร้อมแล้วนะ โทมะ เซริปะชื่ออย่างเงี้ยเหรอวะ พับบูกินอ่านไม่ทัน
楽しませてもらおうじゃねえ。
ให้ฉันได้สนุกหน่อยสิ
始めるぞ。
เริ่มได้เปิดมาคือจะให้บวกเลยใช่ไหมเนี่ย เอาจริงดิ
二人とも逃がさねえ。
โอ้โหเปิดมาก็เอาเลย จะว่าไปเพลงนี่เพลงใช้ได้นะ OST นี่ใช้ได้นะเนี่ย มันใช้ได้เลย ไหนขอดูหน่อยดิ มีท่าอะไรบ้าง Final Spirit Cannon ไหนขอลองใช้หน่อย โอ้โห เหมือนเราต้องฆ่าชาวดาวนี้ให้มันตายหมดครบ80ตัว โอ้โห งั้นก็มันนะดิ แต่ว่าตายง่ายอยู่นะ แป๊บเดียวก็ตายละ ทุบไปเลย
もっと抵抗しやがれ。
Final Spirit Cannon
つまらねえ。
ยืยตีเป็นตีเลย ได้ไป26ตัว โอ้ เป็นอย่างนี้เอง ทางนี้ไม่ได้สวย
この程度の相手、問題なんざある。
คู่ต่อสู้ระดับนี้จะมีปัญหาได้ยังไงกันเล่า มันก็จริงสินะ รีบทำงานให้เสร็จแล้วไปดื่มฉลองกันดีกว่า ข้างในยังเหลืออยู่เพียบเลย ฉันไปก่อนนะ
片付けるんじゃねえぞ。
อย่าเก็บกวาดจนหมดล่ะ ไม่รู้ด้วยหรอกนะแต่ก็รีบหน่อยสิ ชิ โดนเพื่อนแย่งงานนะครับ บาดักอยากจะไปสู้ด้วย อยากไปจัดการด้วย คือเหมือนแบบต่อสู้เพื่อความสนุกแล้วตอนเนี้ย ผมลองขอใช้ท่า Burst Mode นี้เป็นยังไงวะ นี่บาดัก Burst Mode ท่านผู้ชม ก็เท่อยู่นะ เอาไปกิน แม่งเอ้ย กัดกูได้เฉย มา เอาไปอีกรอบ หมดยัง มันจะหายหมดปะวะ ได้20ตัวรอบนี้ ชาวดาวดวงนี้ จะได้หายหมดดาวสักที
この星はもう終わりだ。
ดาวดวงนี้ก็สิ้นสุดเพียงลงเท่านี้แหละ ได้แรงเอเลยกู ตีนานไปเหรอ คือเปิดมาก็ให้ตีดาวเลยอะให้แบบจัดการเรียบร้อยหมด โอเค
はしゃぎやがって。
เฮฮาไปได้
西に400
ทางตะวันตกมีอยู่400กว่า
もらったぜ。
เสร็จชั้น น่าจะ400กว่าตัว400กว่าชีวิต เหมือนไปจัดไป โอ้โห บินเสร็จแม่งระเบิดเลย
星に住まう命がここに避難せようとしていた。
ชีวิตทั้งหลายที่อาศัยอยู่ใน ดวงดาวกำลังจะสูญสลายไปณที่นี้
悪の帝王フリーザの指示のもと、
ชาวไซย่าลุกลานทำลายล้างดวงดาวตามคำสั่งของฟรีเซอร์
サイヤ人はいくつもの星を侵略し滅ぼしていた。
จักรพรรดิแห่งความชั่วร้าย
しかし
แต่ชาวไซย่าทั้งหลายไม่รู้พวกเขาก็อยู่ท่ามกลางชะตากรรม
サイヤ人たちは知らなかった。彼らもまた数奇な運命の中にあることを。
อันเลวร้ายเช่นกัน
これはその運命に抗い戦い抜いた
นี่เป็นเรื่องราวของบาดัก บิดาของโกคู
悟空の父
ผู้ดิ้นรนต่อสู้กับชะตากรรมอันโหดร้ายเช่นนั้น
バーダックの物語である。
intro ฮะ ศึกตัดสินเพียงผู้เดียว Bardock บาดอกบาดัก นี่ก็เหมือนจะกลับดาวเรียบร้อยนะ กลับมาที่ดาวเบต้านะฮะ โอเค โอ้โห ชาวไซย่าเต็มไปหมด ก็มากินเลี้ยงกันฉลอง
暴れた後ってな気持
ได้ออกอาละวาดทีไรรู้สึกดีทุกที
もっと歯ごたえがあってもよかったんだけどね。
ถ้าพวกมันมีฝีมือกว่านี้หน่อยก็คงดีหรอกนะ
ちい。違いねえ。
เธอพูดถูก
次はもっと楽しめる場所だといいよな。なあ、バーダック。
หวังว่าคราวหน้าจะได้เจอที่สนุกกว่านี้นะ ใช่ไหมบาดัก
まあな。
ก็นะ
しかしよ、
แต่ว่าพวกเราเก่งจนเกินไปเนี่ยนะ
俺たちも随分と強くなっちまったからな。俺らのレベルに見合う星はなかなかお目にかかれねえかもしれねえな。
คงจะไม่ได้เจอดวงดาวที่เทียบเท่าระดับพวกเราได้ง่ายๆหรอกนะ <laughs>
おい、
พูดเหมือนตัวร้ายเลยเนาะตอนเนี้ย อุ้ย
あまり調子のいいこと言ってんじゃねえ。
อย่าเลิงไปนักเลยว่ะ
てめえらなんてまだ
พวกแกก็ยังเป็นแค่นักรบชั้นต่ำอยู่ดี
ああ？
ระวังตัวให้ดีเถอะ
勘違いして
พวกที่สำคัญตนผิดเนี่ย
隙を
มันจะโดนเล่นงานดีเผลอ
あっさり負けちまうからよ。てめえらはただ運が良かった
เราแพ้เอาง่ายๆนะสิ พวกแกก็แค่โชคดีที่รับมอบหมายให้ไป
戦闘力の低い星にあてがわれてよ。
จัดการดวงดาวที่พลังต่ำต่อสู้ต่ำเท่านั้นเอง
そういうこった。
ใช่แล้วล่ะ
まあせいぜいこれからも
จากนี้ไปก็จงสนุกกับการแกล้งคนอ่อนแอให้เต็มที่เถอะ
弱い者いじめをして楽しんでくれよ。
เหมือนแก๊งนักเลงมาคุยกันน่ะ ใช่เลย
てめえら。
พวกแก
確かにおめえらが言う通り、
พูดถูก เราเจอแต่พวกอ่อนแอฝีมือถึงได้ตกลงอย่างนี้
弱い奴らばっかりだった。だからよ、腕が鈍って仕方ねえんだ。ちょっと発散に付き合ってくれよ。
มาช่วยคลายเครียดให้หน่อยสิ
お強いんだろ、てめえら。
พวกนายแกร่งใช่ไหมล่ะ บาดาท้าต่อยละ โดนแน่
望むところだ。
ฉันต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วว่ะ
おい、そこまでにしとけ。
พอได้แล้ว เพื่อนบาดักมาห้าม
サイヤ人同士で喧嘩するんじゃね
จริงๆเลยนะ ชาวไซย่าจะมาทะเลาะกันเองไม่ได้นะเว้ย
え。でもよ、
แต่พวกนี้เป็นคนเริ่มก่อนนะ
こいつらが仕掛けてきたんだぜ。気にすんな。
ไม่ต้องไปสนใจหรอก
ガミだ。
มันแค่อิจฉานะ
最近調子のいい俺たちに。
ก็หมูนี้พวกเราฝีมือดีนี่นะ
大体
ถ้าดูกันที่พลังต่อสู้
戦闘力で言ったら今のバーダックの方がこいつらより上なんだぜ。
บาดักก็มีพลังสูงกว่าพวกมันอยู่แล้ว เฮ้ย
ほら、もう終わりだ。
เอาพอสักทีเถอะ
いいだろう。
พอได้แล้วนะแทนที่จะสนใจเรื่องนั้น
そんなことより次の仕事が決まったぞ。
ตอนนี้เรามีงานใหม่เข้ามาแล้ว
どこなんだい？
ที่ไหนล่ะ
カナッサ星だ。
ดาวคานัสะ
カナッサ星？
ดาวคานัสะเหรอ
そうだ。
ใช่
そこそこの文明を築いている星だ。
ดวงดาวนี้มีอารยธรรมสมควร
戦闘能力
แต่มีความสามารถในการต่อสู้ต่ำ
次も盛り上がらねえ仕事になりそうだな。でもないぞ。
เฮ้ยงานต่อไปก็ไม่สนุกอีกแล้วดิ ไม่หรอกนะ
カナッサ星に到着した時の月齢は、
เราจะไปถึงดาวคานัสะในวันพระจันทร์เต็มดวงตามปฏิทิน
なんと本当かよ。
จริงเหรอ
それってえと
งั้นก็แปลว่า
大猿になれるって
เราจะได้กลายเป็นลิงยักษ์เหรอ
そういうことだ。
ถูกต้อง
思いっきり暴れてやろう。
อาละวาดกันให้เต็มที่เลย เฮ้ย น่าสนุกขึ้นมาแล้ววี
おい、
เฮ้ย
こっちに追加だ。
เติมไปทางนี้หน่อย เอามาอีกเยอะเลย
前祝いだ。
ฉลองล่วงหน้าไง สนุกกันให้เต็มที่เลย เหมือนมันสนุกอยู่คนเดียวนะ เหมือนว่าพวกบาดักจะไปตอนที่แบบ มันจะได้กลายเป็นลิงยักษ์พอดีนะฮะ พระจันทร์เต็มดวงอะไรอย่างนั้น พอเห็นพระจันทร์เต็มดวงก็จะกลายเป็นลิงยักษ์ไงชาวไซย่าตามปกติเนาะ
おい、バーダック。
เฮ้ย นี่บาดัก เหมือนบาดักจะหลับ
バーダック、そろそろ起きてくれよ。
ตื่นได้แล้วบาดัก อ้าว อยู่คนเดียวเฉย เพื่อนหายแล้ว เฮ้ย
なんだもう朝。
อะไรเรา เช้าแล้วเหรอเนี่ย
たく。
จริงๆเลย
お前さん仕事があるんだろ。
นายมีงานต้องทำใช่ไหม
そろそろ準備した方がいいんじゃないのか。
เต็มตัวให้พร้อมได้แล้ว
他のやつら。
แล้วคนอื่นนะ ออกไปกันหมดตั้งนานแล้ว
ちっ、
เฮ้ย
俺は置いてきぼりだよ。
จริงเป็นคนเดียวเหรอ
お前、一度寝たらなかなか起きねえからだ。
ก็นายหลับไปทีไรปลุกไม่ตื่นเลยนี่นะ บาดักหลับลึกเหรอ แสดงว่าบาดักต้องเคยหลับอย่างนี้มาหลายครั้งอะไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกเพราะเจ้าของร้านพูดอย่างเงี้ย
飯代はつけといてくれ。
ขอติดค่าข้าวไปก่อนนะ
いらねえよ。
ไม่ต้องหรอก
もうトーマからもらったからな。
โทรมาจ่ายให้แล้วล่ะ
そうかよ。
งั้นน่ะ
できる仲間がいて助かるぜ。
มีเพื่อนดีก็ดีไป เหมือนโทมัสจะเป็นเพื่อนที่ ดีมากอะ ผมรู้สึกได้เลย คอยห้ามคอยอะไรแบบเป็นตัวคอยห้ามไม่มีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของบาร์ดักแล้วมั้ง ที่ผมคิดนะ
次の仕事は
งานต่อไปก็คือ
金草星だな。
ดาวคานัสสะสินะ
しかしあいつら、
แต่ไม่คิดเลยว่าเจ้าพวกนั้น
俺を置いてきやがって。
จะทิ้งเราไว้คนเดียวอย่างนี้
一体どこ行きやがった。
ไปไหนกันหมดวะนั่นน่ะ เหมือนว่าโอ้คือ DLC เนี้ยนะครับ เขาเปลี่ยนแมปใหม่หมดเลยไงด้วยความที่ว่าเป็นดาวไซย่าอู้ อุ้ยเจ๋งนะเนี่ย มีการปล่อยยานด้วยอ่ะ เจ๋งนะผมมองว่าเจ๋งมาก
この前の縛れたいところ。
คือตอนเนี้ยมันมี side quest ให้เราทำเยอะมากเลยอ่ะเหมือนจะให้เราทำก่อนแบบเพื่อไปฝึกวิชาสักอย่างอะไร
力が湧いてきた。
งั้นเป็นว่าผมจะขอทำ side quest สัก quest ถึง2 quest ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปในเรื่องหลักดังนั้นเนี่ยผมจะขอ ตัดไปเลยละกันตอนนี้ผมทำ side quest เสร็จแล้วโอเคนะครับหลังจากที่ผมเล่น side quest ไปแล้ว2 quest เสร็จสิ้นเรียบร้อยบอกเลยว่า เยี่ยมมากรู้สึกดี เพราะว่า มันทำให้เรารู้ว่าพวกตัวละครอื่นๆที่แบบไม่ค่อยได้โผล่มาในอนิเมะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าง เพื่อนๆของบาดักอย่างเงี้ยลูกทีมบาดักเนี่ย นะใน side quest เนี่ยเราจะได้คุยกับพวกเขาด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าเขามีความคิดยังไงความนึกคิดความรู้สึกแบบ เป็นยังไงต่อบาดักเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าถ้าใครมีเกมนะครับซื้อเกมมาแนะนำว่าไปทำ side quest ด้วย มันทำให้เราผูกพันกับตัวละครมากขึ้นอ่ะ อย่างตอนแรกอะผมไม่ได้อะไรกับพวกเพื่อนๆของบาดักเลยนะทีมบาดักโทมะอะไรอย่างเงี้ยโทมะฟาชาเนี่ยเฉยๆมากแต่พอมาได้อ่านเวลาเขาคุยกันแหละรู้สึกว่ามันแบบมันผูกพันขึ้นอ่ะ บอกเลยว่าของดีครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าซื้อมาคุ้มแล้ว เพราะมันได้รู้เนื้อเรื่องที่แบบเราไม่ได้รู้มาก่อนไง เราไม่รู้ว่าเพื่อนของบาดักเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ดีมากจริงเป็นชาวไซย่าที่ดีมาก นะตี้ของบาดักเนี่ยไม่ได้เลวอะไรเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนพวกเบต้านะป่าตอนแรก มีความดีแบบอยู่ในตัวอยู่อ่ะพวกทีมบาดัก มาแล้วในเรื่องหลักนะครับ
さて。
ไปดาวคานาสะกัน เอาละ
おい、
โอ้
そこのお前。
นายอยู่ตรงนั้นน่ะ
ん？
道を開けろ。
เปิดทางให้หน่อย
ベジータ様が
ท่านเบต้าจะเดินผ่านนะ เอาวะเบต้ามา
ベジータ。
เบจิต้า
呼び捨てにするな。
เรียกท่านสิ
ベジータ様だ。
ท่านเบจิต้า
ほらほら、
เอาอย่ามัวยืนมือ รีบเปิดทางเร็วๆดิ
道を開けないか。姿勢を正せ。
เหมือนบังคับให้ยืนตรงเคารพธงชาติอะจริง
ちっ。
เฮ้ยบาดักก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะครับบาดักเหมือนจะไม่ได้สนเลยด้วยแหละ
来たぞ。
มาแล้ว นี่ไงเบต้า เดินมากับน้ำปะ <laughs> ยังตัวเล็กนิดเดียวเลยอ่ะ อันนี้เป็นเบต้าจากภาค Z นะฮะ น้ำปะมอง
おい、何をしている？
เฮ้ยทำอะไรอยู่น่ะ
はい、
ครับ
お待ちを。
รอสักครู่ครับ เหมือนนับปะสัมผัสพลังตรงสเกลเตอร์ได้
どうした？
มีอะไร
何かを気に。
สังเกตเห็นอะไรใช่ไหมล่ะ ครับ เผลอเปิดฟังก์ชันค้นหาของสเกลเตอร์เอาไว้ตลอด มันเลยมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อชายคนนั้น หมอนั่นมีพลังต่อสู้เกือบ10,000นะครับ
戦闘力1万近くでした。
น่าจะบาดักอะไร
おお、それはすごいな。
สุดยอดนี่นะ
お前より強いじゃないか。
แก่งกว่าแกอีก
きっとスカウターの
สงสัยสเกลเตอร์จะพังนะครับ
後で修理に出しとかねえと。
เดี๋ยวต้องส่งซ่อม คิดอย่างนี้ตลอด ไม่คิดว่าเขามีพลังเยอะเลยเหรอ
だが俺の相手ではない。
แต่มันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอก
俺はさらに強く、
ฉันต้องแกร่งขึ้นอีก
全宇宙で誰にも負けないほどに。
ให้ไม่แพ้ใครในจักรวาลนี้เลย
さすがはベジータ。
<laughs> สมชื่อท่านเบต้าจริงๆ กับผมติดตามท่านไปทุกที่เลย รับปะมีผมแล้วแปลก ไปดีมาดีนะครับ กลายเป็นพวกสลิมเบต้าไปแล้วไอ้พวกนี้ ให้ตายสิ
突然立ち止まるんだもんな。
จู่ๆก็หยุดเดินแบบนี้
ドキドキしちゃったぜ。
ใจเต้นตึกตักไปหมดเลย
それにしてもあのガキ、
ว่าแต่ว่าเจ้าเด็กนั่น
相変わらずすげえ威圧感しやがる。
วางท่ากดดันคนอื่นไม่เปลี่ยนเลยนะ
確かにな。
จริงด้วย
違うぞ。
ไม่ใช่นะ
そのなんだあれだ。
อะไรล่ะ นั่นไงคือว่า ลน
さすが惑星ベジータの王子様。
สมกับเป็นเจ้าชายแห่งดาวเคราะห์เบต้า
うちのガキとは違うな、
ดูหน้าเกรงขาม ต่างจากลูกเราเยอะเลยนะ
威圧感あるなと言ったんだ。
ベジータ王子か。
เจ้าชายเบต้า
おい、
เฮ้ย
聞いているのか。
ฟังอยู่ปะเนี่ย
本当だぞ、
จริงๆนะ
本当に
พูดจริงนะเว้ย
ただの坊ちゃんか。
นึกว่าเป็นแค่คุณหนูธรรมดา แต่ดูท่าจะแตกต่างไปจริงๆบาดักก็เหมือนจะสัมผัสพลังของเบต้าตอนเด็กได้ว่าพลังเยอะอะไรประมาณนั้นนะ
どうやら違うようだ。
聞いてる？
ฟังอยู่ปะเนี่ย
あ？
อะไรอ่ะ
お願いだから
ขอร้องอ่ะ
誰にも言わないでね。
อย่าไปบอกใครเลยนะเว้ย บาดักไม่ได้สนใจหาเลย
無駄に時間を取られちゃ
เสียเวลาไปโดนเปล่าประโยชน์ซะแล้วสิ
う。まあいい。
เอาเถอะ
さっさと行くか。
ไปสักทีดีกว่า ไปดาวคานัสสากัน
バーダック、
ไงบาดัก
次はカナッサ星なんだ。
คราวนี้จะไปดาวคานัสสาเหรอ
ああ。
しかも満月の
แถมยังตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยสินะ
サイヤ人にとって
จังหวะเจ๋งเป้งสำหรับชาวไซย่าจริงๆน่าอิจฉาจัง
羨ましい。俺も一緒に暴れ
ฉันก็อยากไปอาละวาดด้วยเหมือนกันน่ะ เฮ้ย
暴れるのは戦闘員の
การออกอาละวาดเป็นสิทธิพิเศษสำหรับเหล่านักรบไงล่ะ เพื่อนบาดักมากันแล้วฮะ
せえぞ。
มาช้ามากเลย
いつも遅刻するのはお前の方じゃ。
ปกติคนที่สายคือนายไม่ใช่เหรอ
準備はできてるのかい？
เตรียมพร้อมแล้วเหรอ
バッチリだ。
พร้อมแล้ว ใส่เสบียงอาหารมาให้แล้วด้วย
よし、
ดีละ
じゃあ出発するか。
งั้น ออกเดินทางเลยแล้วกัน
おい、バーダック。
นี่บาดัก
ん？
คุณหมอมานะครับ คุณหมอที่เหมือนจะ ตอน intro เลยอะตอนดูโกคูอะ
ちょっとこっちへ来い。
มานี่หน่อยสิ
行ってこいよ。
ไปสิบาดัก
ちっ、これからだって時に。
เฮ้ย มาเรียกอะไรตอนนี้แล้ว
何事だ。
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
さあな。
ไม่รู้ดิ บาดักเจอโกคู
というわけで、
ก็เป็นอย่างนี้แหละเราเพิ่งตรวจสอบร่างกายโดยละเอียดเสร็จสิ้นเมื่อกี้นี่
細かな生体調査が終わってな。
残念ながら戦闘力はいまいちだ。
เสียใจในหน้าที่พลังต่อสู้ไม่มาก แต่เป็นลูกชายของนาย
間違いなくお前の息子だ。
ทรงผมเหมือนเปียบเลย
髪型がそっくりだぞ。
くだらねえ。
ไร้สาระ
そんなことのために呼び出したのかよ。
นี่เรียกฉันมาเพื่อเรื่องแค่นี้เหรอ
おい、会っていかんのか。
เฮ้ยไม่เข้าไปดูหน่อยเหรอ
俺にそんな暇はねえんだよ。
ฉันไม่ว่างขนาดนั้นหรอก
これから楽しい仕事なんでな。
งานสนุกๆรอฉันอยู่นี่นะ
なんてやつ。
ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
何の話だったんだ？
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอบาดัก
ガキが生まれたってよ。
เขาบอกว่าลูกฉันเกิดแล้วน่ะ เฮ้ย เพื่อนกูตกใจเลย
おい、
เฮ้ย
さっさと出発するぞ。
ออกเดินทางกันได้แล้วเว้ย
いや、しかし、バーダック、
เฮ้ยเดี๋ยวดิบาดัก
せっかくなら会ってきた方が。
มีโอกาสทั้งทีไปพบหน้าลูกก่อนดิ
遅れるやつは置いてくからな。
ใครอึดอัดฉันจะทิ้งไว้ที่นี่แหละ
やれ。
ให้ตายเถอะ
仕方ねえな。
ช่วยไม่ได้
行くか。
ไปกันเลยแล้วกัน บาดักไม่สนลูกเลยเหรอ แต่จริงก็ห่วงนะบาดักอ่ะ มันแค่ทำเป็นแอคเฉยๆแหละผมว่า มาแล้วฮะ ดาวที่พวกบาดักเล็งเอาไว้ ต้องบุกดาวที่นี่ มาตอนพระจันทร์เต็มดวงซะด้วย ชาวดาวก็ได้เห็นอะไรว่ามีอะไรลงมาที่ดาวของเขา
なんだ、
อะไร
隕石か。
อุกกาบาตเหรอ
わからん。
ไม่รู้
ここが金させいか。
ที่นี่แล้วดาวคานัสสะ
ちんけな星だ。
เป็นดาวให้ดูกระจอกจริง
満月まで少し時間ある。
ๆมีเวลาอีกหน่อยกว่าพระจันทร์จะเต็มดวง
そんじゃ
<laughs> ถ้างั้นเรามาอุ่นเครื่องกัน
本番前に体を温めていこうぜ。
ก่อนจะเริ่มงานไหมล่ะ
ちょうどお迎えに来たようだしな。
มีคนมารอต้อนรับอยู่พอดีเลย
おお、
โอ้
集まってきやがった。
ดาหน้ากันเข้ามาเลย
二手に分かれるぞ。
แบ่งออกเป็น 2ทีมนะ
俺とセリフはバーだ。
ฉันกับเซริฟจะไปกับบาดัก
なんだよ。
อะไรเล่า
俺一人でやらせろよ。
ให้ฉันสู้คนเดียวสิ
お前はやり始めたら前が見え。
นายเริ่มสู้ทีไรก็มองไม่เห็นรอบตัวทุกที เพราะฉะนั้น
だから俺たちもついている。
พวกเราจะตามไปด้วย
チッ。
เฮ้ย
ってことは
ก็แปลว่าฉันไปกับโทเทปโป้เหรอ
俺とトテッポ。ああ。
เออ
てめえもだ。
แกก็เหมือนกัน
調子に乗りすぎんなよ。
อย่าลืมไปนักเลย
どこから狙うかい。
จะเล่นจากตรงไหนก่อนล่ะ
ひとまず町に近づいて様子を探してみるとする。
ก่อนอื่นเข้าไปใกล้เมืองดูลาดราวก่อนดีกว่า
ああ。
เออ แบ่งงานเรียบร้อยนะครับ เอาละ
いいかてめえら。
ฟังให้ดีนะพวกแก
やるからには徹底的に
จะลงมือทั้งทีก็ต้องจัดเต็มนะ
暴れんぞ。
อาละวาดให้หนักเลย โอ้ ไปครับแยกเป็นสองฝั่งท่านผู้ชมเห็นไหมว่า มันมีเยอะมากค่ะ <laughs> มันอยู่กันโคตรเยอะเลย มันเหมือนจะให้เราเลือกว่าจะไปช่วยเพื่อนไหมก็คือ quest ย่อยนั่นแหละแล้วก็ไปเนื้อเรื่องหลักเลยไหมก็คือบุกตรงเมืองเลย ท่านผู้ชมครับเราจะพักวันนี้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับ EP แรกของ DLC บาดักนะครับเดี๋ยวมาครั้งหน้านะจะมาต่อกันเลยโดยการที่เราจะบุกตรงไปที่เมืองของดาวคันทัสสะแล้วไประเบิดดาวหายให้มันทิ้งไปเลยนะดูดิ มันรอเราไว้เพียบเลยฮะ เอาเป็นว่าขอตัด part เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม